ฮัลโหล สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ มื้อนี้บ่าวลาวก็สิมาเบิ่งแม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดก้อยซี้นท่านผู้ชมน่านเฮาก็มีซี้นเออก้อยขมมาละนะก้อยขมว่าซั่นซะเออเฮามีเพราะว่าเฮามีเครื่องซี้นเฮาก็ซอยมันยังเรียบร้อย มีซี้นมีเครื่องในซอยลงไปเรียบร้อย เออ เออซอยรวมกันหมดละเรียบร้อย เออเฮาก็สิมีเออนี่เป็นบี้เนาะเออนี่เป็นผักหอมเฮาคนต้องใส่เออผักหอมเฮาเอออ่ะจะมาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดลาบแซ่บทานผสมก้อยแซ่บว่าซะเออเออแม่บ้านเพิ่นกำลังกาเกียม ว่าเพิ่นสิมีหยังใส่แหน่มันจังสิแซ่บนี่ว่าซั่นเออสีมือมาจากทางไกลทานผสม บินตรงมาจากปากเซแดนใต้ของเมืองลาวเออใส่ถุงมือแบบสไตล์ผ่าตัดลงไปโลดฮะว่าจังไดล่ะเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็เขย่าเขย่าไป เริ่มต้นแล้วบ่เนี่ยโอ้มีสามพันลืบอ่ามีคะน้าก็มีแม่นบ่เนี่ยซี้นสด โอ้ลาบขมเลยบ่แม่นมาเพียท่านผู้ชมเฮาบ่ได้มีเพียเพราะเฮาใส่บีเป็นลาบขมอ่าก้อยขม เป็นก้อยขมว่าซั่นอืมนี่เพิ่นมีครบสุดนี่แม่ยังเพิ่นจะจับลงมาใส่เป็นก้อนโอ้โหเลยนี่
ค่ะ
นี่ข่าโอ้ข่าเพิ่นบดไว้เรียบร้อยเนาะข่าอ่าเพิ่นอ่า refrost มันแล้วก็มันอยู่ใน freezer เด้ข่าบดมันอยู่ใน freezer เอามาใส่ refrost มันแล้วก็มักลงไปมักข่าก่อนเนาะเนาะ
มาก็ได้
อ่าอย่าลืมนะคันอยากให้มันสิแซ่บต้องกัดซบคือเพิ่นเด้อสร้างเพิ่นกัดซบบ่ให้เบิ่งอืมนี่แม่นน้ำน้ำบี้เนาะใส่เบิดพวงหนึงโลดเนาะมันจังขมเนาะ
ใส่พอดีนะ
ใส่พอดีบ่เออใส่ใส่ซ้ำกินได้เนาะซ้ำไผมักขมแห้งบ่หรือบ่ขมคอยตักใส่บวงใหญ่ๆนี่แหละ อืมจักสองบวงสามบวงพุ่นล่ะอ่าพอสิ้นหลายอยู่เด้นี่เนาะเดี๋ยวซ้ำบางใหญ่หนึงนะ เอาเบิง วิธีอ่า ก้อยขม ของสไตล์ อืมเอายังมาเนี่ยโอ้เอาคาลงไปละหัว โอ้ ใส่เรียบร้อยนี่เขาก็ใส่คาเข้าไปทำผสม อ่า มักคาเข้าไปก่อนบ่
อืม
ซาวคามันเข้ากัน น่ะ คานี่ก็มันก็เผ็ดแน่นอน เอาใส่ในซีนซีนมาจ้วเลยนั่นน่ะ เอาไปแซ่ไปก่อนเนาะ ลาบขม คักๆตักใส่บ่วยบ่วยนะบวงนะ สดโหลด เพิ่นยังคล่นคล่นอยู่ทางผสม อ่า อ่าเบิ่ง คล่นคล่นมัน ข้อคาจะบอกสีนแข็งตองเลยเนาะ ใส่คาเนี่ย อ่า ซ่ามันทัวกันกับคาเพิ่นว่าสัตว์อ่า ว่าจังไหนแหละ อืม เครื่องในร้ายเนี่ยมันก็สิคักอยู่หรอกทานผสม คัน คันลาบขมๆใส่เครื่องใน เทน้ำปลาแดกลงไป โอ้ มีการพองอีกอ่าหนึ่งบวงใหญ่หนึ่งเทมันลงไป แล้วแต่ไผหมักปุ๊กปลาแดกใส่ได้หลายโอ้มีเขย่าเขย่าเอาอีก น้ำนัวมันอยู่ทางในได้เนาะขาดบ่ได้ได้ว่าสัตว์ อ่า นี่ น้ำเข้มขุ่นดีเนาะโอ้ ปลาแดกนะ นะ ตัวนี้ไม่ยังนี่นะ
นัว
โอ้ใส่หลายแสบหลายตักลงไปอีกอ่าเอาบวงใหญ่ๆหนึ่งหนักๆหน่อยหนึ่งตัวนี้นะใส่หลายแสบหลาย ขั้นก้อยต้องมีข้าวขัวเด้อทานผสมข้าวขัวข้าวไม้นั่นนะ มันมีรสมันตั้งเป็นก้อยได้เป็น flavor ของมันอะไรนั่นนะ พริกป่นอีกอ๋อตักลงไปเด้อ
คอนครอน
มาเนี่ย ซาวซาวมันเข้ากันนะ ซาวซาวมันเข้ากันโหลดทานผสม บ่อย่างนั่นคันใส่ข้าวคั่วใส่ พริกป่นพริกหยังนี่กินมันก็เข้าดังทึ่งอะไรนะคือก้อยปรับแล้วนั่นน่ะ หอมเข้ามาดังปึ๊บแล้วเป็นรสชาติของข้าวคั่วในทานผสมเฮ็ดก้อยถ้าบ่มีข้าวคั่วบ่เป็นก้อยเด้อทานผสมเด้อต้องมีข้าวคั่ว เป็นอยู่แต่รสชาติมันสิบ่ บ่แซ่บบ่เข้มข้นว่าคือก้อยว่าซั่นซะ ว้ายไม่กินอะไรเนี่ยนะแซ่บๆอะไรเฮ็ดน้ำลายออกวับวับเลยได้นี่นะก้อยซี้นขมสูตรภาคใต้เมืองลาวเนาะก็มาอยู่ภาคใต้อเมริกาคือเก่าอีกไปไสมาไสเด้อบนนี้จากใต้อืมนะเขย่ามันเข้าไปให้น้ำนัวมันเข้าคักๆว่าสัตว์นะอืมอ่าเบิ้งไปจังไหนบาทนี่นัวขมคักแล้วนัวละ
ต่อใช่ปะ
ก็ยังบ่เลิกบ่แล้วอยู่คือเก่าท่านผู้ชมยังเขย่าเขย่าอยู่คือเก่าอ่าเพิ่นว่าเพื่อให้มันแน่ใจว่ามันน้ำนัวให้เข้ากันคักๆว่าซั่นเอออย่าจะคิดว่าคั้นส้มไหนนี่มันก้อยขมท่านผู้ชมนะเพื่อความแน่ใจว่ามันนัวเบิดทุกสิ้นบ่ว่าซั่นนะ
ชิมจ้ะ
เอาไปเบิ่งเพิ่นสิซีมไหนซีมเองซีมเองก็แซ่บเองแน่เนาะของเฮ็ดเองเนาะโย่จับคำบางใหญ่หนึ่งเพิ่นได้โอ้เพิ่นยังบ่นัวเพิ่นเทลงไปอีกเอาสองโจมมือหนึ่งอีกน้ำปลาแดกอาดมันลงไปเอาเบิ่งสิเบิ่งเพิ่นเขย่าเขย่าอยู่นี่ละท่านผู้ชมท่านฝ่าไปใส่มาใส่ต้องเบิ่งคักๆก่อนว่าเพิ่นยังสิเอาหยังลงมาใส่อีกหนึ่งน้ำนัวเพิ่นเทลงไปแต่สองจอกหน่อยหนึ่งละว่าจังได
ชิมไหม
ได้ท่าได้บ่ให้ซีมอีกบ่นี่ซีมตอนได้เนาะมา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 
หอม
ฮะได้ท่าแล้วเพิ่นว่าแซ่บแล้วเพิ่นว่าเออผู้เพิ่นซ่าวับวับอยู่นี่ล่ะได้แล้วเพิ่นว่าโอเคเออเจ้าน้อยขั้นมาขั้นไปมันสิสมก่อนได้ว่าซั่นเออใส่ผักหอมลงไปเฮาซอยผักหอมเฮามีเบิดทั้งผักบัวผักอ่าหอมป้อมหอมลาบแม่หยังยาวมันลงไปบาดนี่เออนั่นขายว่าสลัดสิ้นก็ไปว่าได้เนาะหากแต่บ้านเฮาสิเอิ้นก้อยนี่ก้อยขมแซ่บคักทานผสมใส่คาเข้าไปในเรื่องโลดเออคันไผบ่มักอ่าอ่าดิบกะขัวเอานี่แซ่บแซ่บแล้วเปล่าเล่านี่ถือใจแล้วซ้ำนี่นะอืม ວ່າຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ ໂອເຄລະບາດນີ້ ໃນເລື່ອງຄັກມັນເນາະ ເອີ ໃສ່ເຂົ້າໄປເປັນຫຍັງມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍຫ່ວຍ ຕຽມເລີ່ມຕົ້ນກິນໄດ້ນະເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຍັງຊິຊີມໃໝ່ອີກ ຕ້ອງມີຕົ້ມໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ອືມ ອືມ ໝໍ້ຕົ້ມເຮົານ່ະ ຕົ້ມເປື່ອຍ ຕົ້ມເອັນແກ້ວເອັນຫຍັງມັນແຫຼະ ມີທັງໃສ່ທັງພຸງມັນແຫຼະ ໃສ່ເບິດຕົງແນວນະ ເຄື່ອງໃນວ່າຊັ້ນຊະ ອືມ ເອີ ຕົ້ມເປື່ອຍໆ ຜັກອ່າອັນນັ້ນເຮົາໃສ່ອີກ ຜັກອ່ານາງເລີດ ໃສ່ຜັກນາງເລີດໄດ້ນີ້ນະບໍ່ ອືມ ຕົ້ມຊີ້ນໃສ່ຜັກນາງເລີດຄັກມັນนั่นแหละທ່ານຜູ້ຊົມ ຕົ້ມຂົມເຮົາຍັງອຸ່ນຢູ່ນີ້ນະ ໃຫ້ມັນຮ້ອນໆ ປຸງເອົາ ເພາະວ່າກ້ອຍຂົມແລ້ວບໍ່ມີຕົ້ມຂົມບໍ່ໄດ້ເລື່ອງເດ້ ຕົ້ມມີຊີ້ນເປື່ອຍຊີ້ນເອັນມັນนั่นแหละ ເອັນແກ້ວເອັນຫຍັງມັນนั่นแหละนะเห็นบ่ เป็นอะไรนี่ หน้าตานั่นไหนมีเครื่องหนอกเครื่องในมันใส่น้ำเบิดเห็นบ่ อืม นี่หดใส่มันผลได้เห็นบ่ เออ ต้มใส่ผักอ่านางเลิศ อ่า ต้มเปื่อยเอ็นแก้วมันให้ทานผสมนะ เห็นบ่ ต้มซี้น ซี้นเปื่อย คักแล้ว แซ่บคักมันได้ทานผสมเนี่ยนะ
สบายสาวลาว
มาสลองลาบซี้นทานผสมอ่ามีหมูมายาม
สาวลาวสาวลาว สาวลาว
สบายดี
อ่ามาแต่ปั่นรถถีบเนี่ยสบายดีสบายดี
people สาวลาวสาวลาว people สาวลาว
มาจากนอร์ทแคโรไลนาผมสิ
อ่า
อ่าฮะบ่ได้สบายสาวลาวสาวสาวลาวอเมริกาสาวลาวอยู่อยู่ลาว
อ่า สาวลาวบ่าวไม่กล้าเบิดบุญแหละไปเอามาบ่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้เอามายาก
ไม่ใช่โสดอยู่นี่นะ
<laughs> อ่า
อเมริกาเขาเปิดเลย
มีแต่สายโสด
นางอยู่นี่โสดบ่นี่นะ
บ่ได้เราบ่โสดได้
เมียเมียครับเนาะ
โสดแต่ตัวผู้เดียว เมียไปงาน
ถ้าเมียมีก็เมียเมียจะมา
แม่นหรอ
เมียบ่มาก็คือเมียบ่มีหรอกก็
แม่นแน่อ่า
เมียบ่เมียบ่พันมีเมียยังถูก
อ่า
เออ
เมียบ่รวย
เออเมียบ่รวย
เมียบ่รวย
อ่า
อยู่เฮือนกับเมีย
อืม
ฮะบอกเห็นบอกบอกใครพวกนี้เขาบอกยังไงเขาบอกเงินเมียมีแต่ว่าเมียถูก
อ่า
เมียยังทุกข์
เออเขาก็เอาหมดเท่าเลย
เมียยังถูกแม่น
แล้วยังว่าซั่น
เขาซื้อความหมดเท่าแล้วบอกแคลิฟอร์เนียนะโอ้บอกนะเขากันไหนแม่บอกแคลิฟอร์เนียเขาไปเอ็กซ์ไซส์กันไหนออกกำลังกาย
เออ
เออ
โอ้โตเขาแม่เขาออกมาไม่บอกเลยโอ้บอกได้กับบ่แล้วไหน
เนี่ย
บ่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 เฮาเขามีแห้งอะนะ
อ่า ออกกำลังกายได้ดี
Yeah เพราะอะไรกำลังกาย
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเพิ่นว่า
Yeah
ออกกีฬามันเหมือนยาพิเศษชนิดหนึ่งนะเขาว่าเอ็กซ์ไซส์
ว่า
สิบสี่แหละโอ้ย
เขายังบอก มันยังปากเขาใกล้
อ่า
มันยังว่าชิ้นใหญ่มันมันต่อหน่อย
เออ
เฮาหาน่ะบ่ได้ไปงานกับนอนอยู่ทีวีอยู่หั่นในเฮาเบิดมื้อ
มันแปะ
แม่นนะเออ
เออมึงคนไปเอวของร่างกายแล้วมึง
บ่บ่โอ้ยไอ้นะเฮาบ่อยากก็ออก
บ่าวโสดเป็นว่าเสือเขียวนี่โสดตลอด
ทางหลังบ้านหน่อยหนึง
บ่โสดตลอด โสด เป็นระยะระยะ
นะ โสดนะตอนเมียบ่มา
<laughs> ตอนตอนเมียบ่มาโสด
กับเมียมาบ่โสด
อ่า อ่าผู้นี้นี่บ่มีโสดบ่มียามโสดอ่า
บ่มีโสดแล้ว แมรี่มีเมียตลอดแล้ว
ให้เมียตลอดอ่า
เมียโตอยู่ไสบ่เห็นเมียโต
เออเมียเขาว่า
เมียเมียเมียยังบ่ทันมี
เมียยังจนอยู่
เมียยังจนอยู่
เมียยังจนทำงานหกมื้อเจ็ดมื้อ
อ่าแม่น พากันนั่งกินลาบซี้นทานผสม
จำเป็นแล้ว จำเป็นแล้ว
อ่า
แต่เป็นตัวนั้น
ต้มต้มลาบซี้นก็มีลาบมันสิเบิดละอ่า
หมู่เฮ็ดเจ็ดมื้อเลยก็ยอมเลยเนาะ
ฮะ
ผู้ขัวตัวบ่ขัวนี่ต้ม
มันโอ้เจ้าของกระทะอยู่อยู่อันนักไรหน้า
ต้มแซ่บแล้ว
โอ้แต่กูยังหนุ่มมัน
เจ้าของ
กูบ่ได้เว้ากูนอนอยู่
อ่า
เจ็ด
งานนะ
แปดทั้งหมดทั้งแหละออกจากการออกจากการไปคาสิโนต่อ
กูบ่ได้เว้า เอออาบน้ำโรงงานนะ
นั่งซุ่มแซวกันทานผสม
คือเก่าเห็นบ่เฮ็ดไรก็คือเก่าเฮ็ดหยัง
แต่ว่า
เบิ่งเห็นอยู่บ่
คือเก่า
ก็ข้อข้อข้อหมายเงินมันคือว่าคือว่าให้ได้น้อยตอนเก่า
อ่า มานั่งยกกัน
มันมันบ่ฮู้ว่า
วันศุกร์วันเสาร์มาออก
โนเขาเขาเขาบอกเลยอายุเฮาหั่นซ้ำนี้ความ
ออกกำลังกายแล้วแล้วก็มานั่งซุ่มกันทานผสม
ความอยากได้กับความอยากตายเท่ากัน ตายก็บ่อยากตายอยากได้ก็อยากได้แต่ว่า
อ่า
เฮาต้องพ่อเฮาเอง ไผสิอยากตาย และไผสิบ่อยากได้
เฮาเฮาบ่บ่อยาก
แม่นเบิด
overtime เลย
อันนั้นแหละมันมันมันแต่ละเฮาเฮาต้องให้มันมันเรื่องเมืองพ่อมันบ่มีแต่เฮาต้องพ่อเฮาเองพ่อได้
กูบ่ โอเวอร์ไทม์นะกูรู้มื้อเช้าขนาดมื้อเช้ากูยังลุกไปอยู่
เออ มันมัน
ขนาดกูนอนนอนเดียวกูยังลุกไป
ไป มึงก็ไปอยู่บ่มื้อนี้
ไป
มัน
หกชั่วโมง มันบ่แม่นแต่กี่หน่อยมึงไปนั่งกะลามึงก็ได้เงินมึงไปนอนอยู่บ้านมึงก็บ่ได้เงิน แต่มึงเข้าโรงงานนะมึงเสีย
ผู้บ่าวหาวทานผสม ไม่จะหาวเบิด จิตจัดจิตจัดจิตจัดกันมาเรื่องผู้สาวนะ
โอ้มันไม่ใช่แม่นกี่หน่อย
อ่า
กูบ่ได้ว่าอยากรวยดอก ขึ้นไปขึ้นมานะอยู่บ้านก็บ่ได้เงินถ้ามึงไปเขาโรงงานมึงย่างเข้าไปนะ
อ่า
เขาให้ลดเงินน่ะนะ
อ่าแม่นเด้
ลุกลุกตะลกโพดลุกตะลกโพดเว้ย
กูได้ลุกไปเช้ากูบ่เห็นว่ากูติดต่อ
อ่า
แล้วว่าแม่เฮาก็สิออกมันก็ดึกลกโพดแล้วไปหาใหม่ซะเจ้าของว่า
เพราะเพราะว่ามัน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 บ้านเฮามันไปมัน
อ่า
ดูเอาไป
ติดกัน
มีอย่างหนึ่ง
อ่า
ลุกแต่เช้าบ่เมื่อย หกโมงลุกบ่เมื่อย
แม่นละ
มันมันมันลดท่า
เขาลึงไหมเขาตื่นก็ตื่นแต่เช้า
โน่โน่บ่บ่
เขาให้สองสามโมงเขาตื่นเลยนะ
บ่ มันรู้จักบ่เฮาเรื่องอยู่นะเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เห็นบ่กูนอนรถตะกี้นะมึงเห็นบ่กูมากูนอนรถเนาะแซ่อยู่นั่นบ่แล้วเขาออกกำลังกายมานะ
อ่า อ่า
No man don't feel that way มันบ่
โน่หนึ่งมา
มันแปลว่าเฮา body เฮามัน
แต่ว่า
active กว่า
เฮาเฮาความความตุ้ยตุ้ยมันตุ้ยบ่แม่นตุ้ยหลายแต่ว่าท้องท้องให้เฮาเฮ็ดให้เฮาอึดเฮาหยังหั่นน่ะ
อ่า เออ
หัด เวลาเฮาบ่เอ็กซ์ไซส์แล้วเสื้อนั่งนี่นะที่มัดตีนเกิบนี่
จังเลยบ่
หันหันโน่หันใจก็แบบ ຄືຊິອືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ໋ ເພາະວ່າທ້ອງເຮົາເດ້ ທ້ອງເຮົາພັກ
บ่หลังจากเขาเอ็ดออกกำลังกายมาน่ะ
มันก็ไปแนว
อ่า
แล้วเขาบ่ได้นอนบ่เป็นหยังบ่เมื่อยมากินเหล้ากินเบียร์กันธรรมดาแบบว่าว่าแบบแบบคือเว้าแหละ
นึงเอง
เออ
ก็บ่แม่นว่าออกนอนไหนต่าง
อ๋อ
อ่า
ตามมาแน่นอนอยู่แล้วบ่ซั่นคนคนอยู่เมืองลาวมีแต่คนจีนกับคนเวียดเห็นบ่เขาเจ้าตื่นแต่เช้าๆหั้นนะ
ต่าง เออ
อ่า
เขาเจ้าไปย่างรถตามมานา
อ่า
สนามมานะนั่น
โบราณบ่มีแม่นบ่
นั่นน่ะเอออยู่เมืองลาวแต่ข้าเอาแต่ข้าแต่เจ้าของไปเข้าโรงเรียน
โบราณบ่มีตื่นเด้อแม่นบ่
เราตื่นเด็กแต่ว่าบ่เช้าหน้า
กินนอนแต่เข้าแบบอันนั้นนะอยู่เมืองลาว
มึงเช้าหน้ากับมึงไปเช้าหน้าเกือบมึงจะตื่น
เนาะคน
อ่า
แต่ว่าอันนั้นส่วนหลายมีแต่คนในเมืองเนาะเขาเอ็กซ์ไซส์คนบ้านถ้าบ้านนอกเขาเอ็กซ์ไซส์อยู่แล้วข้ามมาเข้าไปเด้
เอาเช้าหน้าเขาตื่นแต่เด็กเลย
ข้ามมาเข้าไปเออเข้าเข้าไปนะ
คนไห้คนหน้า
เขาตื่นแต่เช้าเลย
แต่ว่าคนอยู่ในเมืองหั่น
มาตื่นแต่เช้านะ
ในเมื่อเกือบที่มันจะตื่นมึง
พวกเวียดพวกจีนเนาะเขาเขาลุกย่างไหนพวกนั้นน่ะ
มึงแค่จีนตื่นแต่ว่าเล่าเกือบ
โอ้ยลาวบ่ลุกอยู่แล้ว แต่เช็คจีนมันลุกไหนลุกแต่เช้าไหน
โอ้ว้าวเขาไม่ได้ค้าขายง่ายมือเขา
สี่สี่โมงสี่โมงห้าโมงเช้าเข้าไป
เขาลูกค้าขายง่ายมือเขาบอกคนลาวจังวะ กูมีเงินมือนี่ปัก
อัน
อืม
หาที่นาก่อน
โอ้มีมีมียายนึ่งปิ้งมะกล้วยขายแล้วจนมีเงินอ่ะข้างโรงเรียนแล้วจนได้เฮือนก่อนะปิ้งมะกล้วยขายนะ
มึงรู้บ่ มึงรู้บ่
คนคนแก้วเนี่ย
เออแก้วนะ
อีนายน่ะอีนายขายกาแฟอยู่ปักเซ่น่ะ
เออ
อีตาดาวเฮืองอ่ะนะ
เออ
ตะกี้เราหากระเปียกขายเลยดาวเฮืองแม่นบอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ่า
หากูเอาจากมึงเรา
ฮะ เดี๋ยวนี้ห้านห้านดาวเฮืองจะจะว่าซ้ำไหน
เออ
เออตะกี้นายดาวเฮืองนี่หากระเปียกขายมึงเรา
อ่า อ่า
ไปขายในบ้านมึงบ้านกูเห็นบ่
อ่า
หากระเปียกนี่ไปขายกระเปียกกระเปียกเขามึงจืดจังไป
เออ
เขาว่าขาไก่นี่เราลูกให้จะก่อนเขาจะซื้อขาไก่อะไรต่างหากและขาไก่เลือดต่างหากอีกแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
ต่างไหนบ่บ่เดี๋ยวนี้มึงเห็นเราด้วย
อ่า
ห้านไหนห้านดาวเฮือง
ล่มเรื่องบ้านเรื่องเฮือนทานผสมออกกำลังกาย
กากา กาเฟ่ไว้กาเฟ่ดาวเฮือง
ตามภาษาคนที่มีอายุ
อ่า
ก็ไม่เล่าเราแต่มันประกอบขายเรา เป็นมาไป
เออ
ใครจะบอกมาขายเราเพราะว่าเราสาขาไง
เราเราเราซื้อมาสต็อกเราส่งออกต่างประเทศ
กินข้าวกินน้ำ ซุ่มแซวกันทานผสม
เราเป็นผู้เห็น
วันอาทิตย์วันเสาร์
ยิงเขาอันนี้ยิงเขายิงกันอยู่ว่าว่านมาซื่นยิงตำรวจบ่ยัง
อ่าสอง
เป็นยังไงไมเคิล
สองมือหลังยิงอยู่ดาวเท่าเนี่ย
เขาปราบไอซ์
อ่า
จนว่ามันสิมาลายกว่านี้อย่าเขาว่า
อยู่
เขาเขาแห่กระบวนเรื่อยๆเด้เขากับเขาบ่มักอ่า
อยู่ อยู่ดาวเท่าเนี่ย
อ่า
ตายสอง
ไอซ์นะไปนำจับเอาคน
มึงเขาเนี่ย
ฮะ
ไผไผสิมักแหม่ไผ
อยู่นั่นคนเขาก็จับฮะ
เขาบ่มัก
สิมัก ก็สมมุติว่าเฮามาตั้งหลักตั้งฐานมีรถ
พวกอันส่งออกไป
อย่าง
อ่า
เฮาเมื่อลาวเมื่อหยังไผสิมักแม่นบ่มีครอบครัวลูกเต้ามันก็คนมันก็ตัดสินใจ
แม่นนะ เมืองลาวบ่เคยมีบ่เคยมีในประวัติการตั้งแต่ห้าสิบปีมาเขาก็มีปีนี้
เป็นจังได
อะไร
ถูกส่งกลับ
เด้
อ๋อ
มีอยู่กับจำนวนน้อยๆ
เด้
อ่า
ขึ้นมาเลยมันบ่ปล่อยให้ห่างหรอก
อ่า
เออมันก็
เขาสิปราบพวกไอสิมีอีกจังหน่อยสิมียิ่งอีก
แต่ว่ามันมันเฮาเฮามันต่อน้อยเฮาบ่นั้นปานใด
แปลว่าเขาเพิ่นย้าย
อ๋อ
จับนักโทษไปบ่ไหนเขาฮู้จักอะบางนั้นมันมันก็ยิงมันตาย
ไม่ก็ปล่อยเขาเจ็ดแสน
อ่า
ไอ้ว่า
อ่ามันยิง
แต่ว่ามันอยู่
อยู่ดัลลัสนะอยู่มอกกิงเบิร์ด
อ๋อมันไอว่ามันมันขาดแล้วว่า
อันคนตำรวจมันไม่ใช่ตายบ่
เออมันขาแต่ว่ามัน
ต่อ
รีตายบ่
บ่ ถือบักอ่าถือบักอ่า
อ๋อมันไกลหลายมันไกลหลาย
inmate ตาย
ตายตำรวจตายบ่
แต่ว่า พอมันทิม
บ่
บ่ตาย
น้อย มันลิ้นไป
บ่
มีแต่มอนไม่มีแต่มอนขาตัวเองตายกันแล้ว
ตามใจ คือหมอนี่
เออตายสองคนบ่นี้นะเพิ่ม
จอร์เจียเด้ มันมีคน
โอ้
หากบ่แม่นตำรวจ
control อยู่ให้ไปแบบนั้นแบบนี้
โอ้ตามนั้นไอซียูนึงนี่แหละ
เพราะมันยิงเข้าไปอยู่ในรถตู้นั่นเนี่ย
อ่าฮะ
มึงก็ได้
การนั้นแหละ
ตำรวจยิง
บ่
การนั้นแหละเจ้าของก็ย่านตัวนั้นแหละก็ยังว่ามักแน่บ่มักแน่ก็ความมักมักมักมันน่ะ
ตำรวจบ่ละ บักมือปืนเลยยิง
บอกอ้าวบ่เข้าใจตัว
ฮะ
อ้าวบ่เข้าใจ
แต่ว่านะ
บ่เข้าใจยัง
เอาแต่ก่อนมักตัวนั้นว่าสิเอาตัวนั้นบัดนี้มันมาเลย
มันยิงบ่ถึงตำรวจมันถือแต่พวกกันนักโทษ
มันบ่มีทางเลือกบัดนี้เวลาก็สิเบิด
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันเอานักโทษออกจากรถตู้เลย
กูถามมึงว่ากูกูตอนไอว่าไอว่าเสีย
อ่า
ไอโอว่ามัน
บ่
อ่า
ก็งามแต่ว่า
ความหมายว่าอยากสิยิงตำรวจให้แม่นบ่มันเอา
มันบ่ให้เวลาคืนคืนไปมัน
มันก็ยังยิงตำรวจนั่นแหละอ่า
เขาว่ายิงอีกกูยิงไปอีกนะ
แก้เลย เออนะ
ถ้ามันว่าเอาอีกบ่อีกบ่มันจะถามกูนะ
มันขาดจะตายเข้าไปคนเหือนมาเห็นโหนดมันเด้
มันย้อนว่าเห็นลิ้นแบบนี้มันจะขอยังบอกมัน
จะเอาพวกไอ้นี่อยากย่านไหนจะหน่อยนี่มันสิมีอีกเขาสิเฮ็ดอีกนี่
เขาตีกลับบ่แม่นอีหลี เพราะว่าเคยหลายเทื่อเลย
เขากับหลายกลุ่มหลายก่อนเขาก็แห่ขบวนต่อต้านเขา
เอ
เออ
นะ
มันอ่า
สิบเจ็ดเหรอ
เฮาก็บ่อยากลองคันความผิดเฮานี่คือบ่
สี่โอเค
เออ
ให้เขาถูกต้องตามกฎหมายซะแล้วก็แล้ว
สี่เจ็ดโอเคเดี๋ยวผม มันบ่ปล่อยห่างน่ะเข้าใจบ่
บ่ให้ผลักดันมันเข้ามาอีก เขาอยู่นี่
ไปแลนต้าฮอดสามแปดแล้วเจ้าอย่างไปต่อสู้แล้วก็ยาก
พวกไอ้ immigration เนี่ย เขาต่อต้านนั่นพวก immigration พวกกันนะ
เข้าใจแล้วที่สี่เจ็ดมันอยู่ยังบ่
เออลิ้นกันเจ็ดแปดเพราะว่า
กวดคนเข้าเมือง แบบผิดกฎหมายน่ะ
กติกาเรื่องก็ไทยเลยไปโอเปร่าเขากินหมดน่ะ
เออ
เออ
คือว่า whatever น่ะ something happen น่ะเจ้ากูเขา
มันก็
มีมีแต่มีเจ้ากับกินเด้
ว่าบางคนลูกพันเมียเมียพันลูกมันก็บ่มักแล้วเออ
เข้าใจ เข้าใจบ่บ่ เสีย
จำเป็นนะอ่า
เออ
แต่ว่าเจ็บหัวมืออื่นนี่ต้องผู้อ่านนักเลยมือเจ็บหัวแล้วต้องได้อ่าน
ลูกเมียและบ่ฮู้นำอ่า เส้นตัวอย่างว่าเจ้าถือโทษถึงหยังมาแต่รุ่นแปดสิบ
โอ้มือกูตัวเดียวกูตายอยู่ แลนเบิร์ด
แต่ทั้งโสดบ่แม่นบ่
เออจะฆ่าเจ้าโสดแต่
เมืองนอก
ลิ้นลิ้นกับวอชิงตัน
ยังน้อย สุดท้ายมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีพุ่นเด้
วอชิงตันโคตรแบกบ่ได้บางนั้นก็บ่ได้ว่าไปซื้อเบอร์บ่ได้สองบักบ่ได้
มันต่อลิ้นยวนลิ้นอยู่บนดาลัสกับลิ้นยวน
บัดนี้มาเอาลูกเอาเมียตั้งสร้างครอบสร้างครัวมีเฮือนมีซ่านมีรถ
แอตแลนตาแอตแลนตาถึงแซนต้าทีแล้ว
เขาต่อวะ
มีล่า
เออต่อสองสองตัว
มีเวียกมีการแล้วบัด
อแลนตาต่อสอง
บอเขาต่อมัน
มานำจับเอาว่าเออเจ้าถือก
กูเสียตัวเดียวนะ
เนรเทศ
ครับ
มึงเอาว่าตัวเดียวแล้วมึงก็ใหญ่
ส่วนตัว <coughs> ส่วนตัวเฮาคันสิเว้าน่ะ
โอ้น้องๆก็ย้ายเด็ดขาดแต่ว่าย้ายอยู่แต่ว่าตัวนั้นน่ะ
เขาเขาทำโทษเดียวบ่แล้วแล้วบ่แล้วแม่นบ่ศาล
กูจะดินแบบว่า
หลายเออ
ตัดสินใจแล้วบ่แล้วพอ
เขาตาย
เออเป็นร้อยสองร้อยเนี่ยคนลาวเดี๋ยวถือจับ
เออพอพอปล่อยเข้าไปแล้วเขาทำโทษทำหยังบ่แล้วหั่นน่ะ
เขาเสียกูก็เศร้าเลย ว่ากูติดหนี้เขาเลยครับ
อ่าฮับโทษเรียบร้อยเบ่ล่ะ
เออก็ยังว่าศาล
จังมานำจับใหม่อ่า
ศาลตัดสินแล้วบ่แล้วยังมาจับจับใหม่
เบิ่งเอาคำมือแรกนะเบิ่งเอาคำมือแรก
เออหากแต่ว่าอ่าสิน
อัน
immigration นั้นเขายังถึงในประเทศอยู่
เข้าใจว่ากูเอา คำเอาคำมือแรกมาโบอย่างดีเลยว่า
เขาต้องในประเทศนะแต่ว่า
ต้องมีแต่ทางเดียวนะ
จังยามใดเขาบ่ฮู้
กูบ่ว่ากูนั่นดอกแต่ว่าแพ้ทูแหละ
สสมมุติเขาแก้ได้ยังยังเหลือเล็กๆน้อยๆเขาก็บอกว่า
โอ้ยจังหวะกูมื้อนี่ก็ระวังนะครับรถขับล่าง
เออวิสลีขึ้นมาได้ผมเลยเศร้าเห็นอะไร
ไปถึงผู้โอเวอร์จะน่าว่าห่วย
คำไรพิษไอ้กูกูเอาเสยเลยผม
ขับรถซื่อๆบ่เป็นหยังหรอก
เอออย่ามันผู้โอเวอร์จะ
ฮะ
ไป
หาเรื่องใส่แหม
บอกนั่นแหละแต่ว่ามันไล่พิษไอ้กูกูเอา
แต่ว่าเฮาก็เสียเวลาแห อ่าเสียเงินเสียทองนะ
มิสซูรีโอ้บ่ให้อยู่แล้ว
เนาะแต่ว่าคำมันกินนี่จ่ายสี่สิบปลายนะ
คันบ่แม่น felony บ่มีปัญหาดอก
นี่เด้นี่เด้หมอนี่นี่นี่
มันเป็นไรเงี้ยเดี๋ยวกูพิษเลยกูเอาเลยกูบ่บอกเลย
ดี ยูไอนี่
เออมันไล่พิษให้เขาจ่ายเอาโลด
เออ
หมอนี่ก็ดี
เออบ่สนอยู่แล้ว
ยูไอแล้ววะ
แต่ว่าให้เขาจ่ายเลยเออบ่ได้
<laughs> สองเทื่อบ่ได้ครับ
เออ
บ่จ่ายอยู่แล้วมันกินสี่สิบปลายนะ
เนี่ยถ้ากินละถ้ากินเหล้าโลด
ดี ยู ไอ เขาก็เอาแล้วหมอ
กูอยากมันโบรเอาหลายๆ
มาส่งครับ
จังหวะนี้บ่เคยเห็นมาเขาจะเอา
อ๋อมันก็ต้องโบ้แล้วมันต่อห่านเนาะ
ดี ดับเบิลยูไอ
แต่ว่าเขาบ่กล้าเล่นดอก
เอาบ่กล้า
แต่ว่าเขาไล่พิษให้กูนะผมกูบ่ปากแล้วกูมิดอยู่แล้วตัว เงียบอยู่นะฟัดแต่
พักกันซุ่มแซวกันอยู่หลังบ้านท่านผู้ชม อ่า อ่าคลิปในกระทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเล็กน้อยเออมีหมูมีฟูงมานำ มาเล่นมาเพื่อนบาลาวเนาะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ บาย